สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2025 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอล FA คัพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับ เวลาตี 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 23 เวลาตี 3 ราโย บาเยกาโนจะพบเรอัลบายาโดลิด คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 21 เวลาตี 2 ครึ่งบาเยิร์นมิวนิกจะพบกับแวร์เดอร์เบรเมน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 24 เวลาตี 2:45 โคโมจะพบกับยูเวนตุส โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 21 เวลาตี 1 นองจะพบกับแบรสต์ และเวลาตี 3 5 นาทีปารีสแซงต์แชร์กแมงจะพบกับโมนาโก โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 21 เวลาตี 3 15 นาที FC ปอร์โตจะพบสปอร์ติ้งลิสบอน โปรแกรมฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 23 เวลาเที่ยงคืนซัมซุนสปอร์จะพบฮาเตสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 25 เวลาตี 2:45 เมเชเลนจะพบเกน โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 19 เวลา 20 นาฬิกา 5 นาทีอัลโอลูบาจะพบอัลเวดา เวลา 22 นาฬิกา 20 นาทีอัลนาเซอร์จะพบอัลไฟฮา และเวลาเที่ยงคืนอัลอาลีจะพบกับอัลฟาเต โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 21 เวลา 19 นาฬิกาทรูแบงคอกยูไนเต็ดจะพบระยอง FC คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทย 1 โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 23 เวลา 18 นาฬิกากาญจนบุรี FC จะพบกับศรีสะเกษยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทย 2 โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลีกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 26 เวลาตี 2 ครึ่งอัลบาเซเต้จะพบซาราโกซา โปรแกรมฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 25 เวลาตี 2 ครึ่งเบรชชาจะพบกับซาแลนิตาน่า และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 21 เวลาเที่ยงคืนครึ่งกรอยเธอร์เฟิร์กจะพบเรนเกสบวก และไพรเซนมุนสเตอร์จะพบกับฮัมบูร์กนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ